同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับ老师อายนะคะ คุณครูปิยวรรณ ตาคำแสงนะคะเนาะ กับนักเรียนชั้น ม.4 นะคะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นบทที่ 7 นะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ หนังสือเรียนสัมผัสภาษาจีน ม.ปลายเล่ม 1 นะคะ ในหน้าที่76 นะคะ 76 นะคะ เด็กๆ สามารถเปิดหนังสือประกอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูนะคะ บทที่ 7 ภาษาจีนพูดว่า 第七课 นะคะ 第七课 แปลว่าบทที่ 7 นะคะ 个人物品 นะคะ 个人物品 นะคะ ของใช้ส่วนตัวนะคะ รุ่นนี้เนาะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ ในหน้าที่ 77 นะคะ 77页 นะคะ 第一个图片 นะคะ รูปแรก 钱包 钱包 นะคะ กระเป๋าเงิน ต่อไป 照相机 照相机 นะคะ กล้องถ่ายรูปนะคะ ต่อไป 电脑 电脑 นะคะ คอมพิวเตอร์ MP3 MP3 นะคะ MP3 手机 手机 โทรศัพท์มือถือ 手表 手表 นะคะ นาฬิกาข้อมือนะคะเนาะ ต่อไปอันนี้อะไรคะ 钱包 ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ ต่อไปค่ะ 照相机 นะคะ ต่อไป 电脑 นะคะ MP3 手机 นะคะ 手表 นะคะ นี่ก็คือคำศัพท์ในหน้า 77 นะคะเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้นะคะ เนื้อเรื่องนะคะเนาะ ในหน้าที่ 78 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเนื้อเรื่อง เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 78 นะคะ คำศัพท์ภาษาจีน 生词 นะคะ 生词 นะคะ คำศัพท์ คำแรกค่ะ 绿色 ค่ะ สีเขียว 颜色 สี 红色 สีแดง 黑色 สีดำ 这 นะคะ นี่ ที่นี่ 漂亮 นะคะ สวยนะคะเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาในบทสนทนานะคะ ในหน้าที่ 78 นะคะ มาดูกันก่อนอันดับแรกว่ามีใครคุยกันบ้างนะคะ คนแรกก็คือ ปาชายนะคะ แล้วก็ชวนลี่เนาะ ปาชายกับชวนลี่กำลังคุยกันนะคะ ปาชายพูดว่าอะไรเอ่ย 春丽，这是你的新手机吗？春丽，这是你的新手机吗？ นะคะ ก็แปลว่า ชวนลี่นะคะ เป็นชื่อคนนะคะเนาะ ชวนลี่นะคะเนาะ 这是นะคะ这แปลว่านี่นะคะนะนี่คือ你的新手机手机แปลว่าอะไรคะโทรศัพท์ใช่ไหมคะมือถือใช่ไหมคะ新ก็แปลว่าใหม่นะคะดังนั้นประโยคแรกจะแปลว่าชวนลี่นี่คือโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมคะโทรศัพท์ใหม่ของเธอใช่ไหมนะคะชวนลี่ตอบว่า不是นะคะ不是这是绿色的是高三的手机不是这是绿色的是高三的手机นะคะ不是แปลว่าใช่หรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะ这是绿色绿色สีอะไรคะสีเขียวถูกไหมคะนี่คือสีเขียวนะคะนี่มันคือสีเขียวนะคะ是高山的手机นะคะเป็นของใครคะเป็นโทรศัพท์ของกาวซานนะคะเป็นชื่อนะคะเนาะกาวซานต่อไปป้าชัยก็ถามอีกว่า你的新手机是什么颜色的你的新手机是什么颜色的นะคะโทรศัพท์ใหม่ของเธอเนี่ยนะคะโทรศัพท์ใหม่ของเธอคือสีอะไรนะคะสีอะไรนะคะ什么แปลว่าอะไร颜色แปลว่าสีนะคะเนาะชวนลี่ตอบว่า是红色的你的手机是什么颜色的นะคะเป็นสีอะไรคะโทรศัพท์ของชวนลี่เป็นสีอะไร红色สีแดงนะคะเนาะแล้วก็ชวนลี่ก็ถามว่า你的手机是什么颜色的นะคะและโทรศัพท์ของเธอนะคะโทรศัพท์ของเธอคือสีอะไรนะคะคือสีอะไรนะคะปาชัยก็ตอบว่า是黑色的นะคะ你的新手机在哪นะคะ黑色สีอะไรคะเป็นสีดำนะคะโทรศัพท์ของปาชัยเป็นสีดำนะคะ你的手机在哪在哪แปลว่าอุ๊ยไปละ在哪แปลว่าอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ไหนนะคะเนาะนะคะ在哪แปลว่าอยู่ที่ไหนโทรศัพท์ของเธอเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะเขาบอกว่า在这นะคะ在这นะคะอยู่ที่นี่นะคะอยู่ที่นี่真漂亮นะคะ真漂亮漂亮แปลว่าอะไรคะสวยใช่ไหม真แปลว่าจริงๆนั้นจะแปลว่าสวยจริงจริงนะคะเนื้อเรื่องของเราก็ประมาณนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านบทสนทนานะคะแล้วก็อัดเสียงนะคะส่งให้เราชื่อเนาะอ่านบทสนทนาหน้านี้แล้วก็แปลนะคะโอเคค่ะคาบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ同学们再见。